สวัสดีพี่น้องที่มาร่วมรับฟังพระวจนะคำของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันในบทการตัดสินใจของมนุษย์ครับ ครับ เมื่อพระเจ้าสร้างจักรวาลนะครับ พระองค์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักครับ พระเจ้าเตรียมโลกใบนี้ให้กับมนุษย์ ทุกสิ่งและทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างเกิดขึ้นอย่างดี ไม่มีความกลัว ไม่มีความตาย และไม่มีความละอายต่อกันครับ พระเจ้าอยากให้ชีวิตเราเป็นดังนี้ครับ คืออยากให้เราจะมีครอบครัวที่อบอุ่น พระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความดี เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัมและภรรยาของเขา สองคนนั้นอยู่อย่างสุขสบายในสวนของพระเจ้า พระเจ้าเป็นเพื่อนกับพวกเขา และแสดงความรักต่อพวกเขาเสมอครับ สมมุตินะครับว่าวันนี้เราได้อยู่ในสวนเอเดนครับ เรานั้นจะไม่เป็นหนี้ครับ เราจะไม่กลัวอะไรเลย เช่น ไม่ต้องกลัวสัตว์ที่มีพิษ ไม่ต้องกลัวครู กล่าวคือเป็นชีวิตที่ปราศจากความทุกข์ครับ เราจะเห็นแต่สิ่งที่ดีตลอดเวลานั่นเองครับ มนุษย์คนแรกก็มีชีวิตตามนั้นครับ แต่เขาไม่มีความสามารถในการเลือกว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เขารู้แต่สิ่งที่ดีจากพระเจ้าครับ พระเจ้าไม่อยากให้สองคนนี้รู้จักกับสิ่งชั่วครับ แต่จากพระคัมภีร์ที่เราเรียนรู้ว่า ลักษณะของพระเจ้าเป็นแบบนี้ คือทุกคนและทุกวิญญาณ ต้องมีอิสรภาพในการเลือกว่าจะไว้วางใจพระเจ้าหรือไม่ไว้วางใจพระเจ้าครับ มันสำคัญมากที่เราเข้าใจเรื่องนี้ พระเจ้าไม่บังคับเราในการตัดสินใจ เรื่องนี้ทุกคนต้องตัดสินใจด้วยตนเองครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าได้ปลูกต้นไม้สองต้นในสวนเอเดน เพื่อที่จะให้มนุษย์นะครับ มีโอกาสจะได้พิสูจน์ว่ารักพระเจ้าและไว้วางใจในพระเจ้าจริงหรือไม่นั่นเองครับ และซาตานรู้ว่าพระเจ้ารักมนุษย์สองคน และรู้ว่าพระองค์ห้ามไม่ให้สองคนนั้นกินผลของต้นไม้ที่ให้สำนึกในความดีและความชั่วครับ เหตุฉะนั้นซาตานจึงวางแผนที่จะทำลายทั้งสอง ผู้ซึ่งพระเจ้าได้สร้างนั่นเองครับ ให้เรามาอ่านในข้อพระคัมภีร์บทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงหกอีกครั้งครับ ปฐมกาลบทที่สาม ข้อที่หนึ่งถึงหก ในขณะนั้น งูเป็นสัตว์ที่ฉลาด เจ้าเล่ห์กว่าสัตว์ป่าทั้งหมดที่พระยาเวห์พระเจ้าได้สร้างขึ้น งูตัวนั้นพูดกับผู้หญิงว่า จริงหรือที่พระเจ้าพูดว่า พวกเจ้าต้องไม่กินจากต้นไหนๆในสวนนี้ หญิงนั้นตอบงูว่า พวกเรากินผล ไม้จากต้นไหนๆก็ได้ในสวนนี้ แต่พระเจ้าพูดว่า พวกเจ้าต้องไม่กินผลจากต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น อย่าแม้แต่จะแตะต้องมัน ไม่อย่างนั้นเจ้าจะตาย งูนั้นพูดกับหญิงนั้นว่า เจ้าจะไม่ตายหรอก พระเจ้าเองก็ยังรู้เลยว่า เมื่อเจ้ากินจากต้นไม้นั้น ตาของเจ้าจะสว่างขึ้น แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนกับพระเจ้า รู้จักผิดชอบชั่วดี หญิงนั้นมองดูและเห็นว่า ต้นไม้นั้นมีผลน่ากินมาก มันช่างสวยงามและยั่วยวนใจเหลือเกิน เพราะมันสามารถทำให้คนเฉลียวฉลาดได้ ครับ งูตัวนี้ไม่ใช่งูธรรมดาครับ แต่ซาตานได้สิงอยู่ในงู เพื่อไม่ให้หญิงนั้นรู้ตัว คำพูดของซาตานนั้นเป็นคำพูดที่ไพเราะ น่าฟังชวนให้เราลุ่มหลงครับ แต่ผู้ที่เชื่อมันนะครับ จะต้องเสียใจในภายหลังครับ พระเจ้าไม่ได้กลัวซาตาน ไม่ห้ามซาตานทดลองมนุษย์ เพราะมนุษย์ต้องตัดสินใจเองว่าอยากจะอยู่ภายใต้อำนาจของใครครับ การพูดของซาตานแสดงถึงวิธีการอันชาญฉลาดของมัน ที่จะให้หญิงสงสัยในความรักของพระเจ้าครับ ขณะที่ซาตานล่อลวงหญิงนั้น มันอ้างว่าพระเจ้าเป็นผู้โกหก ให้เราอ่านในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สามข้อสี่ ซาตานบอกว่า ถ้ากินจากต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่ว เจ้าจะไม่ตายหรอก แต่ว่าในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สองข้อสิบเจ็ด พระเจ้าบอกว่า ผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้น ห้ามเจ้ากิน เพราะในวันใดที่เจ้ากิน เจ้าจะต้องตายแน่ ครับ ที่พระเจ้าพูดว่าต้องตายแน่ หมายความว่าจะถูกแยกออกจากพระเจ้าครับ เมื่อกี้เราเรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นแหล่งชีวิตครับ เพราะฉะนั้นในสายตาของพระเจ้าคำว่า ตาย คือถูกแยกออกจากพระเจ้าครับ และเพราะพระเจ้าเป็นวิญญาณแล้ว ถ้าเราถูกแยกออกจากพระเจ้า เราจะตายฝ่ายจิตวิญญาณทันที และวันหนึ่ง ร่างกายก็ตายตามมาด้วย เพราะถูกแยกจากแหล่งชีวิตนั่นเองครับ เราคิดว่าใครพูดความจริง พระเจ้าหรือซาตานครับ แล้วอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจในการพูดของซาตานก็คือ ปฐมกาลบทที่สามข้อห้าครับ หลังจากที่ซาตานบอกว่า เจ้าจะไม่ตายหรอก ซาตานพูดต่อไปว่า พระเจ้าเองก็ยังรู้เลยว่า เมื่อเจ้ากินจากต้นไม้นั้น ตาของเจ้าจะสว่างขึ้น แล้วเจ้าจะเป็นเหมือนกับพระเจ้า รู้จักผิดชอบชั่วดี คำว่าเจ้าจะเป็นเหมือนกับพระเจ้านะครับ ซาตานเนี่ยเคยคิดที่จะยกตัวเองเป็นใหญ่ให้เท่าเทียมกับพระเจ้าครับ ตอนนี้ซาตานก็ได้ล่อลวงโดยให้หญิงเห็นว่าการกินผลไม้จากต้นไม้นั้น จะทำให้เธอเท่าเทียมกับพระเจ้าได้ครับ ไม่ต้องพึ่งพิงพระเจ้าอีกต่อไป ซาตานพยายามล่อลวงให้เธอทำบาปอย่างเดียวกับมันนั่นเองครับ และหญิงนั้นก็กำลังจะสนใจในผลไม้นั้นครับ เธอฟังเสียงที่ต่อต้านกับพระเจ้า และที่เกิดและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเธอกำลังเชื่อซาตานครับ เธอดูผลจากต้นนั้นแล้วไม่ได้คิดว่าไม่ต้องกิน เธอไม่ได้คิดว่าพระเจ้ารักฉัน เธอสังเกตดูผลไม้นั้น แล้วสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ เธอกำลังสงสัยในพระเจ้าครับ ให้เราจะอ่านข้อนี้อีกครั้ง และขอให้เราที่จะสังเกตดูดีๆครับ ว่าความคิดของผู้หญิงเป็นมาแบบไหนครับ ปฐมกาลบทที่สามข้อที่หก หญิงนั้นมองดูและเห็นว่า ต้นไม้นั้นมีผลน่ากินมาก มันช่างสวยงามและยั่วยวนใจเหลือเกิน เพราะมันสามารถทำให้คนเฉลียวฉลาดได้ หญิงคนนั้นฟังคำพูดที่ต่อต้านกับพระเจ้า และเราเห็นอยู่สามอย่างที่เกิดขึ้นในความคิดของเธอ คือ เธอมองดูและเห็นว่าต้นไม้นั้นมีผลที่น่ากินมาก ครับ จากประโยคนี้นะครับ ทำไมเธอคิดว่าผลจากต้นไม้นั้นน่ากินมาก ความจริงคือมันไม่น่ากินเลยครับ เพราะการกินจากต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นการต่อต้านกับพระเจ้าครับ ถ้ากินเราจะต้องตาย แต่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคนที่ฟังเสียงของซาตานคือ กิเลสตัณหาของเนื้อหนังครับ หรือพูดง่ายๆว่าความอยากได้ครับ ความหรือความไม่พอใจกับสิ่งที่พระเจ้ามอบให้ครับ ความคิดนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าครับ มันเกิดขึ้นเพราะเขาเลิกไว้วางใจในพระเจ้า หลังจากนั้น หญิงเห็นว่าต้นไม้นั้นยังงามน่าดู จริงๆแล้วในสวนนั้นมีต้นไม้เยอะแยะครับ ต้นไม้เหล่านั้นสวยมาก ต้นไม้ที่มนุษย์กินได้ ผมแน่ใจว่าต้นไม้เหล่านั้นสวยกว่าต้นไม้ที่พระเจ้าห้ามไม่ให้กินครับ แต่คำพูดของซาตาน กำลังจะครอบงำความคิดของหญิงนั้น กำลังจะครอบงำแง่มุมของเธอ ให้เธอจะเห็นในแง่มุมที่ผิด เป็นแง่มุมที่ต่อต้านกับพระเจ้าครับ นี่คือกิเลสตัณหาของตา กิเลสตัณหาของตาไม่ได้มาจากพระเจ้า ถ้าเราจะเลิกไว้วางใจในพระเจ้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ สิ่งที่ต่อต้านกับพระเจ้า จะกลายเป็นสิ่งที่น่าดูครับ หลังจากนั้นหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นน่าพึงปรารถนา เพราะจะช่วยให้เกิดปัญญา นี่คือความหยิ่งครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นไม่ขาดอะไรเลย มีสติปัญญาที่หลักแหลม แต่หญิงนั้นคิดว่าเธอสามารถพัฒนา ศักยภาพของเธอได้มากกว่านี้ครับ เพราะถ้ากิน จะได้รู้อะไร ไม่ดีด้วยครับ จะรู้ในสิ่งที่ไม่ดีด้วย เธอเข้าใจว่าถ้ากิน จากผลไม้ที่พระเจ้าห้ามกิน เธอจะเก่งขึ้น จะฉลาดขึ้นครับ สามอย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตครับ คือ ความอยากได้ กิเลสตัณหาของตา และความหยิ่งครับ ทั้งสามอย่างนี้ทำให้เราเลิกสนใจพระเจ้าครับ และกลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สาม ข้อที่หกถึงเก้าครับ หญิงนั้นจึงเด็ดเอาผลของมันมากิน แล้วเธอก็ส่งให้สามีของเธอกินด้วย และเขาก็กินมัน แล้วตาของพวกเขาก็สว่างขึ้น พวกเขารู้ตัวว่ากำลังเปลือยกายอยู่ เขาจึงเอาใบไม้มาเย็บเข้าด้วยกัน แล้วเอามาใส่ปกปิดร่างกาย ในเวลาเย็นของวันนั้น พวกเขาได้ยินเสียงของพระยาเวห์พระเจ้า เดินมาในสวน ทั้งชายนั้นและเมียของเขา ต่างพากันไปหลบซ่อนจากหน้าของพระยาเวห์พระเจ้า พวกเขาแอบอยู่ตามต้นไม้ในสวน พระยาเวห์พระเจ้าได้ส่งเสียงเรียกชายคนนั้น และพูดกับเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ครับ ในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สามข้อที่หกนะครับ หญิงนั้นจึงเด็ดเอาผลของมันมากิน แล้วเธอก็ส่งให้สามีของเธอกินด้วย เมื่ออาดัมนะครับเห็นว่าภรรยาถูกหลอกอยู่ เขาไม่ได้ช่วยเธอเลยครับ เขารู้อย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ภรรยาทำมันต่อต้านกับพระเจ้า ภรรยากินเพราะถูกซาตานหลอก แต่อาดัมกินเพราะตัดสินใจเองครับ เขากินด้วยความตั้งใจ ไม่อยากจะพึ่งพาพระเจ้าอีกต่อไป อยากจะตัดสินใจเองว่าอะไรดีอะไรชั่วครับ แล้วในชีวิตของอาดัมกับภรรยาเกิดอะไรขึ้นครับ เรามาดูกันในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สามข้อเจ็ดครับ แล้วซาตาน เอ้ย แล้วตาของพวกเขาก็สว่างขึ้น พวกเขารู้ตัวว่ากำลังเปลือยกายอยู่ พวกเขาจึงเอาใบไม้มาเย็บเข้าด้วยกัน แล้วเอามาใส่ปกปิดร่างกาย แต่ก่อนนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของอาดัมและภรรยาของเขาก็คือพระเจ้าครับ เขาไม่รู้สึกอาย เขาไม่ได้คิดว่าเปลือยกายอยู่ เขาตระหนักถึงสิ่งที่ดีที่มาจากพระเจ้า แต่ตอนนี้เขาคิดว่าตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เขากลายเป็นคนเห็นแก่ตัว อาดัมทำบาป และสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ เขาเห็นว่าเขาเองเปลือยอยู่ เขารู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้ผิด ไม่มีใครบอกเขา ตอนนี้เขาอยู่ภายใต้อำนาจของซาตาน และซาตานอยากให้ทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างอย่างบริสุทธิ์ จะกลายเป็นสิ่งที่มีมลทินครับ ความคิดของอาดัมกับหญิงก็เลยเปลี่ยนไปหมดเลยครับ มีความสามารถในการตัดสินใจว่าอะไรดีอะไรชั่ว ตอนนี้เขารู้ตัวว่ากำลังเปลือยกายอยู่ พระสิริของพระเจ้าที่เคยปกคลุมชีวิตของพวกเขาได้หายไปครับ ตอนนี้พวกเขาไม่บริสุทธิ์แล้ว และสามารถตัดสินใจเองว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เขาตัดสินใจว่าการอยู่ของเขานั้นไม่ดี เขาอายกันเพราะกลายเป็นคนบาปครับ เขาไม่ได้เป็นคนบริสุทธิ์อีกต่อไป เขาตายฝ่ายจิตวิญญาณ และความชั่วเริ่มครอบงำความคิดและความรู้สึกของเขา รวมทั้งความประพฤติด้วยครับ เขาไม่สามารถสะท้อนความบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้อีกต่อไป เพราะเขามีมลทิน และเป้าหมายชีวิตของเขาก็พังทลายลงครับ ในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สามข้อที่เจ็ด พวกเขาจึงเอาใบไม้มาเย็บเข้าด้วยกัน แล้วเอามาใส่ปกปิดร่างกายครับ เขากลายเป็นคนที่พึ่งพาตนเองนั่นเองครับ แล้วก็พยายามจัดการปัญหานี้ด้วยมือของตัวเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นมนุษย์พยายามเป็นคนดี ด้วยการกระทำของเขาเองครับ พวกเขาพยายามปกปิดความบาปของเขา ให้ดูเหมือนว่าเป็นคนดี แต่ความจริงคือเป็นคนบาปครับ พวกเขาคิดว่าพระเจ้าจะเห็นว่าเขาเปลือยกายอยู่ เขาพยายามปกปิดความบาปของเขา ด้วยการทำเสื้อผ้า แต่พระเจ้าเป็นวิญญาณครับ พระเจ้าไม่สนใจเสื้อผ้าของเรา พระองค์สนใจจิตวิญญาณของเราครับ แล้วจิตวิญญาณนั้นไม่สามารถปกปิดจากพระเจ้าได้ครับ เรามาดูกันต่อในข้อพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่สามข้อที่แปดครับ ในเวลาเย็นของวันนั้น พวกเขาได้ยินเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าเดินมาในสวน ทั้งชายนั้นและเมียของเขา ต่างพากันไปหลบซ่อนจากหน้าของพระยาเวห์พระเจ้า พวกเขาแอบอยู่ตามต้นไม้ในสวน เขาเริ่มมีความรู้สึกกลัวด้วยครับ เขากลัวพระเจ้าเพราะเข้าใจว่าพระเจ้านั้นบริสุทธิ์ครับ และพระเจ้าเป็นผู้พิพากษาที่จะต้องพิพากษาด้วยความชอบธรรม เขารู้ว่าความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าได้พังลงแล้ว เขาเปลี่ยนฝ่ายมาเป็นอริของพระเจ้าครับ ตอนนี้เขาอยู่ในฝ่ายของซาตานนั่นเองครับ เขาไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับพระเจ้า ตอนนั้นอาดัมกับภรรยาเขา ไม่ได้คิดว่าพระเจ้าสามารถช่วยเขาได้ แล้วซาตานอยู่ที่ไหนครับ ซาตานไม่ช่วยพวกเขาเลยครับ เพราะว่าซาตานชนะแล้ว เป้าหมายของซาตานคือให้มนุษย์จะถูกแยกออกจากพระเจ้าครับ อาดัมมีสิทธิ์เป็นเจ้าของโลกนี้ และจะต้องดูแลโลกนี้ครับ เขาเป็นคนที่มีเกียรติ แต่ตอนนี้เขายกสิทธิพิเศษนี้ให้กับซาตานครับ ตั้งแต่วันนั้นซาตานก็กลายเป็นเจ้าของโลกนี้ และอาดัมกับภรรยาของเขา ตกอยู่ภายใต้อำนาจของซาตานครับ แต่ที่ซาตานไม่รู้คือ พระเจ้าไม่ได้เลิกสนใจมนุษย์ครับ พระองค์ถามมาว่า ปฐมกาลบทที่สาม ข้อเก้า เจ้าอยู่ที่ไหนครับ ผมแน่ใจว่าซาตานจะต้องตกใจแน่ เพราะไม่รู้ว่าพระเจ้าจะแสวงหาคนบาปครับ นี่คือความเมตตากรุณาของพระเจ้าครับ เมื่อพระเจ้าสร้างอาดัม อาดัมไม่ทำอะไรที่สมควรจะได้รับความรักของพระเจ้าเลย เขาไม่ทำอะไรที่สมควรรับสิทธิพิเศษจากพระเจ้า ตอนนี้เขาไม่ทำอะไรที่สมควรจะรับความเมตตาของพระเจ้าครับ แต่พระเจ้ามีความเมตตาและเปิดโอกาสให้อาดัมจะมาสารภาพบาป พระองค์เรียกหาอาดัม พระองค์เรียกหาคนบาป พระองค์ไม่เลิกสนใจอาดัมครับ และในบทหน้าเราจะเห็นแผนการของพระเจ้าที่พระองค์ได้มีกับมนุษย์ พระเจ้ายังมีแผนการกับอาดัมและภรรยาของเขา เช่นเดียวกัน พระเจ้ายังมีแผนการของเรา พระเจ้าไม่อยากให้เราตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม แต่อยากให้เราอยู่ภายใต้ความรักและความเมตตาของพระองค์เองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ